ไม่รู้จะพูดยังไงดีมันถึงช่วงท้ายๆไม่อยากจากพวกคุณไปเลยอะนะเอาใหม่ตั้งแต่แรกเลยดีกว่าไหม สลับโต๊ะกันนิดหน่อย วันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแชมป์ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องของผมเองนะฮะญาติผมเอง แล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนที่มาที่นี่ขอบคุณมากนะครับที่สละเวลา และมาให้กำลังใจกับพวกเรานูโวในวันนี้ครับขอบคุณมากนะครับ เราจะกลับมาเจอกันที่นี่นะครับต้องขอปรบมือกับเจ้าของสถานที่นะครับที่โรงเบียร์ เยอรมันตะวันแดงแจ้งวัฒนะด้วยครับขอบคุณมาก ที่แบบนี้ต่างประเทศไม่มีนะ ที่แบบนี้ต่างประเทศไม่มีที่มีแบบนี้และมีวงนูโวมีเฉพาะที่นี่ที่เดียวครับ โอเคช่วงสุดท้ายนะครับมาสนุกกันครับ Come on. Oh yeah. ใครก็เคยได้ทำผิดไป ใครก็เคยทั้งนั้น ถึงเธอมีใครมาก่อนฉัน ฉันรู้และเข้าใจ ใครที่เคยได้ทำกับเธอ ก็ทำให้เธอเสียหาย เขาคงลืมมองความอ่อนไหว ที่ฉันเห็นในเธอ สิ่งที่ฉันนั้นรู้คือผู้หญิงของฉัน คนนี้เธอเป็นคนดี และสิ่งที่ฉันนั้นรู้รักครั้งนี้จะไม่ทำร้ายเธอ Everybody come on. สิ่งที่เป็นวันวานปล่อยมันทิ้งไป วันวานให้ในวันเก่าอยากให้มีวันคืนที่เป็นของเรา วันวานปล่อยมันไปก็แค่นั้นแหละ เราก็ยังต้องไปไกล ก็ไปสู่ทางที่ฝัน ขอเพียงเธอเดินไปกับฉัน ถึงไหนก็ไป ก็วันต่อไปที่เราจะมี มันจะดีหรือร้าย ขอเพียงจะจำคำหนึ่งไว้ ดูว่ารักแฟนคลับทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับ แต่สิ่งที่ฉันนั้นรู้คือผู้หญิงของฉัน คนนี้เธอเป็นคนดี สิ่งที่ฉันนั้นรู้คือรักครั้งนี้จะไม่ทำร้าย ไม่ทำร้ายเธอสิ่งที่เป็น ปล่อยมันทิ้งไป วันวาน อยากให้มี ที่เป็นของเรา เราจะชูมือพร้อมกัน Come on ข้างหลัง We love you too. Oh, yeah. สิ่งที่ฉันนั้นรู้คือผู้หญิง ฉันนั้นรู้ รักครั้งนี้จะไม่ทำร้ายเธอ Together. สิ่งที่เป็น ปล่อยมันทิ้งไป ให้เป็นวันเก่าอยากให้มีวันคืนที่เป็นของเรา ปล่อยมันไปสิ่งที่เป็น ปล่อยมันทิ้งไป ให้เป็นวันเก่าอยากให้มี ที่เป็นของเรา ปล่อยมันไปสิ่งที่เป็น ปล่อยมันทิ้งไป ให้เป็นวันเก่า วันคืนที่เป็นของเรา ปล่อย รักทุกคนเลย